5 อันดับพระลึกลับที่มีราคาชุดที่ 69 1. เหรียญพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานคร ปี 2523 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 2. พระปิดตายันยุ่งหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมปี 2534 ราคาหลักพันขึ้นไป 3. พระกริ่งนเรศวรวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกปี 2515 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 4. พระกริ่งเขี้ยวแก้วหลวงปู่กาหลงวัดเขาแหลม จังหวัดสระแก้วปี 2547 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 5. พระพิมพ์ทรงครุฑเล็กหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี 2460 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ